อยากทำธุรกิจโดยไม่มีเงินลงทุนทำยังไง หัวใจของธุรกิจนะคะ ไม่ใช่เงินลงทุนแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากการขายได้ต่างหาก เมื่อขายได้คือการทำธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ คุณเองนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยที่ไม่มีเงินลงทุน ครูนะคะมียกตัวอย่างให้ซึ่งก็คือครูนี่เอง ครูเป็นเจ้าของบริษัทนะคะทำเกี่ยวกับเคมีและน้ำมัน ซึ่งหลายๆคนก็คงคิดว่าโหมันต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะมากๆ นั่นก็จริงค่ะ แต่ครูนะคะเริ่มต้นมาจากแค่เครื่องปรินเตอร์เพียงเครื่องเดียวและคอมพิวเตอร์เก่าๆที่บ้านที่มีอยู่แล้ว แล้วครูเริ่มมาได้ยังไงล่ะ โดยที่ไม่มีเงินลงทุน นั่นก็คือความคิดค่ะ เราต้องคิดก่อนว่าเราอ่ะอยากขายอะไร และเมื่อเราคิดได้แล้ว เราก็ต้องรู้ว่าเราจะเอาสินค้าตรงนั้นมาจากไหน เราก็ list รายชื่อขึ้นมาเลยว่า คนที่เขาเป็นตัวแทนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องมีการสต็อกสินค้าไว้เยอะๆ เพราะเขาจะต้องทำเป้ากับเจ้าของแบรนด์ คนพวกนี้แหละค่ะ เขายินดีที่จะขายให้เราอยู่แล้ว อ้าว แล้วถ้าเราอะไปติดต่อเขาแล้ว เรามี list แล้ว แต่เราไม่มีเงินสดไปซื้อ ใครเขาจะขาย เราก็แค่มาคัดเลือกต่อว่า แล้วใครล่ะที่เรามีความสนิทสนมกับเขา ที่เราพอจะไปเจรจาขอเครดิตกับเขาได้ ทีนี้ต้นทุนของเรามันอาจจะไม่ได้ถูกมากๆ เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งทำการตลาดใช่ไหมคะ แล้วสินค้าที่เราไปคุยกับเขาจำนวนมันยังไม่ได้เยอะ แต่ขอแค่ว่าให้เราพอได้กำไรบ้าง แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ และข้อที่สี่ ขนส่งล่ะทำยังไงในเมื่อน้ำมันของครูเป็นถังใหญ่ถังสองลิตรอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพแบรนด์ไทยเบสออยล์เป็นของครูเอง อ่าทีนี้พอขนส่งเนี่ยก็เป็นปัญหาอีก เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็ให้คนที่เราสั่งของกับเขาแหละเขาไปส่งให้ เรานะคะจงอย่ากลัวว่าเขาจะฮุบลูกค้าเราหรือเปล่า ถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็จะไม่มีวันได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเลย แต่ความกลัวนี่แหละที่จะทำให้เรารู้จักวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาทีนี้พอเราเริ่มมีขนส่งแล้ว เราเริ่มขายได้แล้ว ข้อที่ห้า เราก็สามารถมีต้นทุนที่ต่ำลงได้ เพราะว่าเราเริ่มมียอดในการไปคุยกับเขาแล้วว่าเรามียอดจำนวนเพิ่มขึ้นนะ ทีนี้นะคะ ก็มีแต่คนจะแห่แหนมาขายของให้เราในราคาที่ถูก และข้อที่หก เมื่อเราขายได้แล้ว เราจะขายมันได้อย่างต่อเนื่องได้ยังไง นั่นก็คือเราจงขายสินค้าด้วยการขายตัวเราเองก่อน เราจึงผู้นำสินค้าอย่าให้สินค้าเป็นตัวนำเราเด็ดขาดนะคะ ใครนะคะที่สนใจสร้างธุรกิจหรืออยากจะปรึกษาเรื่องการทำธุรกิจนะคะ สามารถปรึกษามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ครูมุกกี้ เค เอช อาร์ ยู เอ็ม โอ โอ เค วาย แล้วเจอกันที่ความสำเร็จไม่ว่าคุณจะมีทุนหรือไม่มีทุนก็ตามค่ะ เลิฟๆค่ะ